ข้อที่หนึ่งข้อใดสำคัญที่สุดในการอ่าน เลือกตอบค่ะข้อไหน ข้อไหนคะ
งองูมีสมาธิ
ข้ออะไร ตอบเอกก็ผิดอีกนักเรียนเคยทำแบบทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่งครูเคยเฉลยด้วยตอบข้อไหน
คอควาย
ข้อคอควาย ตั้งจุดประสงค์การอ่านและพยายามให้บรรลุจุดประสงค์เวลานักเรียนอ่านทุกครั้งเลยนักเรียนมีจุดประสงค์ในการอ่านไหม อ้าวฟังก่อนอย่าเพิ่งตื่นเต้นอย่าเพิ่งดีใจ ผิดใช่ไหม ทำแล้วทำอีกก็ผิดอีกคุณครูเคยอธิบายไปแล้วด้วย การที่นักเรียนจะอ่านอะไรก็ตามนักเรียนมีจุดประสงค์ในการอ่านไหม เช่นนักเรียนอ่านนิทานและบันทึกความรู้คุณครูให้บันทึกทุกวันเนี่ยนักเรียนอ่านเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อบันทึกความรู้เอาความรู้ที่ได้มาใช้ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพยายามทำให้บรรลุจุดประสงค์ไหม อ่านแล้วนักเรียนต้องจับใจความให้ได้จึงจะมาเขียนบันทึกได้นะคะ หรืออ่านแล้วเอาความรู้ที่ได้มาเขียนรายงานใช่ไหมคะนี่คือจุดประสงค์ในการอ่านอ่านเพื่อค้นคว้านักเรียนค้นคว้าความรู้มาแล้วเขียนรายงานได้ก็ถือว่านักเรียนตั้งจุดประสงค์แล้วก็บรรลุจุดประสงค์ด้วยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ข้อสองการอ่านในข้อใดถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านมากที่สุด อ่านอะไร อ่านเป็นอ่านเป็นอ่านเป็นก็หมายถึงอ่านอะไรอ่านแล้วจับใจความได้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรวิเคราะห์ได้ ใช่ไหมคะ ว่าเรื่องนั้นดีหรือไม่ดีจริงหรือไม่จริงควรเชื่อถือหรือไม่ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการอ่านข้อที่สาม ข้อไหนคะ ข้อกออ่านในใจเป็นการอ่านคนเดียว ใช่ข้อขอการอ่านออกเสียงเป็นการส่งสารเท่านั้นใช่หรือไม่ ไม่ใช่ออกเสียงไปส่งสารแต่คนที่อยู่ใกล้เราได้ยินไหม ได้ยินหรือเราอ่านให้คนอื่นฟังออกเสียงให้คนอื่นฟังเขาเป็นผู้อะไรรับสารเพราะนั้นการอ่านออกเสียงเป็นทั้งการส่งสารและรับสารด้วยในขณะเดียวกันนะคะ อ่านก็ควรจะจดบันทึกความรู้เป็นการช่วยจำใช่ คนอ่านมากมักจะประสบผลสำเร็จก็ใช่เพราะนั้นเฉลยข้อขอไข่นะคะไม่ถูกต้อง ข้อที่สี่ข้อใดเป็นปัญหามากที่สุดในการอ่านตอบตอบข้อไหน ตอบข้อไหนคะ อ่าเชื่อทุกอย่างที่อ่านเพราะวิเคราะห์ไม่ได้นี่แหละเขาเรียกว่าอ่านไม่ ไม่อะไร อ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็นไออ่านไม่ออกเลยคงจะมีน้อยมากนะคะ สถิติแล้วเนี่ยคนไทยอ่านหนังสือออกแทบจะทำไมเลย ร้อยร้อยเลยใช่ไหม คงจะไม่ค่อยมีใครใครอ่านหนังสือไม่ออกแต่อาจจะอ่านไม่คล่องบ้าง ข้อใดอ่านผิด ข้อใดอ่านผิด ข้อไหน ข้อคอควายคำไทยแท้อ่านออกเสียงตุ๊กตาเหมือนกับจักกระจันใช่ไหมคะจักกระจัน ปรักปรำคำควบกล้ำต้นไทรควบไม่แท้สนาม อักษรนำ ข้อหกข้อใดอธิบายการใช้พจนานุกรมไม่ถูกต้อง ข้อไหนคะ เฉลยเลยว่าข้อกอไก่ เรียงคำขึ้นต้นด้วยพยัญชนะกถึงฮก็คือข้องอถูกต้องแต่ที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาใช้คำว่าตามด้วยเสียงสระเป็นสำคัญต้องตามด้วยอะไร ถ้ามีรูปสระก็ให้ยึดถือรูปสระเรียงตามรูปสระที่มาก่อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูลวงไว้ข้อกอไก่ไม่ถูกต้องนอกนั้นถูกต้องหมดเลยคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์มาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตัวยออยอวจัดเป็นรูปพยัญชนะด้วยจริงๆแล้วเป็นส่วนประกอบของ สระใช่ไหมคะอ่าแต่เราทำไม ถือว่าเป็นสระด้วยใช่ไหมคะ แต่เรายึดถือว่าเจ้าตัวยอรอเอ่ออยวเนี่ยเป็นพยัญชนะก็เลยมาก่อน ข้องอถูกอยู่แล้วข้อเจ็ดข้อใดเรียงคำตามพจนานุกรมไม่ถูกต้อง ข้อไหน ขอไข่กระกับกร่อยก็ต่อจากเมื่อสักครู่นี้แหละใช่ไหมคะ กรอ ตัวอไงเห็นไหมอเห็นไหมคะ ถือว่าเป็นอะไร เป็นพยัญชนะก็เลยมาก่อนสระเห็นไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณครูพิมพ์ไว้ทีหลังก็เลยไม่ถูกต้องเห็นไหมเห็นไหมต้องมาก่อนกร่อยต้องมาก่อนกระนอกนั้น ไม่มีรูปวรรณยุกต์มาก่อนมีรูปวรรณยุกต์สระเอามาก่อนสระแอ หอยอมาก่อนหอ ลอเห็นไหม อ้าวข้อที่แปดถ้าให้เรียงชื่อของบุคคลตามลำดับในพจนานุกรมชื่อในข้อใดควรมาก่อน ชื่อในข้อใดควรมาก่อนเดี๋ยวถามกลุ่มที่หนึ่งดีกว่าไหม ให้กลุ่มที่หนึ่งเฉลยดีไหมคะ คุณครูแบ่งกลุ่มไว้แล้วนี่กลุ่มที่หนึ่งลองเฉลยที่ข้อที่แปดใครสักคนหนึ่งตอบหน่อย ข้อที่แปดตอบอะไร ถ้าให้เรียงชื่อ ข้อกอข้อขอข้อคอข้องอเนี่ย ชื่อไหนจะมาก่อน ทำไมถึงตอบงองูให้เหตุผลด้วย เพราะอะไรคะ สอกับ อะไร ขึ้นต้นในสอหมดเลยเพราะฉะนั้นสออะไรมาก่อน สอผสมกับสระหรือว่าสอ มีพยัญชนะตามมา ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะต้น หรือว่าอะไร ตัวสะกดใช่ไหม ส่วนใหญ่ที่ตามมาก็จะเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะใช่ไหมล่ะใช่ไหมคะใช่ ถึงจะไม่มีรูปสระก็ถือว่ามี อะไรคะ เสียงสระใช่ไหมแต่เราไม่ยึดถือเสียงสระเราให้ดูที่รูปเป็นหลักเวลาเรียงคำตามพจนานุกรมเฉลยเลยว่าข้อไหน งองูเนี่ยมีสระก็จริงแหละแต่มันไม่มีรูป ใช่ไหม แต่ข้ออื่นนะมีรูปสระเพราะนั้นก็เลยให้ยึดถือ คำที่มีพยัญชนะตามมาก่อนนะคะมาก่อน สมมตามสอไว้นั้นมาก่อนข้อที่เก้าคำในข้อใดอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องเร็ว ข้อไหน ข้อกอไก่ต้องอ่านว่าอะไรคะ มนทกหรือมนดกมนทกนะคะมนทกแปลว่ากบหรือปืนเล็ก ยาวชนิดหนึ่ง ข้อที่ข้อขอไข่อ่านว่ามนดบถูกแล้ว มนดบก็คืออะไรคะมนดบ มนดบ เรือนยอดขนาดใหญ่ใช่ไหม เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มณฑลก็คือเขตปกครองที่แบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆมณเฑียร เรือนหลวง เรือนหลวงข้อที่สิบคำอธิบายอักษรย่อในข้อใดไม่ถูกต้องเฉลยเลยข้อกอไก่นะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้มีวงเล็บด้วยเนี่ยหรือมีนักขาลิขิตเราจะเรียกว่าคำ ที่มาจากภาษาอังกฤษไม่ใช่คำอุทานถ้าคำอุทานต้องเอาวงเล็บออกนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดพจนานุกรมไทยที่ใช้เป็นมาตรฐานในปัจจุบันก็คือข้อข้อไหน ข้องอ ปี ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ลองไปหยิบดูฉบับตั้งโต๊ะข้อสิบสองเครื่องหมายใดใช้บอกที่มาของคำในพจนานุกรม เฉลยเลยนะคะลิขิตนะคะหรือว่าวง วงอะไร วงเล็บวงเล็บ ตนของตนเตือนตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนอย่าแชร์เชือนเตือนตนให้พ้นภัยคุณครูถามว่าใจความสำคัญของบทร้อยกรองนี้คืออะไรคำตอบก็คือ จงเตือนตนเองก่อนข้อคอควายนะคะข้อคอควายเห็นไหม ข้อสิบสี่ถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหลตกในกองปูนไม่สูญชื่อมีคุณค่าด้านใดตอบ สะท้อนความเชื่อของคนไทยในเรื่องของอะไร ทำดี ได้ดีใช่ไหมคะ คนดีเนี่ยตกน้ำก็ไม่ไหลใช่ไหม ตกไฟก็ไม่ไหม้ ข้อสิบห้ากลอนวรรคใดมีใจความเปรียบเทียบ ข้อไหนเอ่ย ข้อคอควาย น้อยหรือนั่นรูปร่างอย่างกินนอนคำว่าอย่างกินนอนเนี่ย เปรียบเทียบไหมอ่าเปรียบเทียบ รูปร่างหน้าตาดีนั่นเอง ข้อสิบหกข้อใดคือคำพรรณนาของตายายเมื่อเห็นพระสังตอบ อ่าทูลหัวน่ารักเป็นหนักหนา ข้อสิบเจ็ดข้อใดไม่มีอักษรควบ อักษรควบก็คือคำที่มีคำควบกล้ำนั่นเองมีอักษรควบกล้ำควบกล้ำนั่นเองก็คืออะไรคะ ไข้หวัดเป็นอักษรนำนอกนั้นเป็นคำที่มี อักษรควบหมดเลยเช่นเปลวไฟลอลิงใช่ไหมคะแปรงฟันรอเรือเป็นตัวควบกล้ำข้อสิบแปดเพลงประหลอดตลาดมีคำควบกล้ำกี่คำ เสียใจด้วยหนึ่งคำ เพลงเป็นคำควบแท้ประหลอประหลอด เป็นอักษรนำตลาดเป็นอักษรนำ จำให้ดีจำไว้ใช่ไหมคะจำให้ได้บ้านเรือนก็ดู อะไรก็ไม่รู้เฉลยเลยจิตใจผู้คนก็ บ้านเรือนก็ดูทรุดโทรมจิตใจผู้คนก็เสื่อมทรามเสื่อมทรามใช้กับพฤติกรรมของคนที่จิตใจไม่ดีเลวลงนั่นเองทรุดโทรมร่างกาย ก็ใช้ได้นะคะ บ้านเรือนก็ใช้ได้ เก่าคำคร่านั่นเองนะคะข้อยี่สิบข้อใดไม่เป็นประโยคตอบได้เลยว่าโอ้กุหลาบแดงเป็นแค่กลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นวันนี้ฝากนักเรียนกลับไปอ่านหนังสือบ้างนะคะแล้วก็ฝากไป